ขอขอบพระไทยและขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งที่มีไมตรีจิตพ,พร้อมพร้อมกันมาให้พรวันเกิด รวมทั้งให้คำมั่นสัญญาโดยประการต่างๆข้าพเจ้าขอสแสดงสนองพอรและไม่ตรีจิตดังนั้นด้วยใจจริงเช่นกัน บ้านเมืองของเราเป็นและองเป็น มีความ,มอุแผ่นในชาติและต่างบำเพ็ญกรณีกิจตามหน้าที่ อดค้องเพื่อคูณกันเพื่อประโยชน์ความร่วมของชาติคนไทยทุกคนจึงควรจะ นตในข้อนี้ให้มากและตั้งใจปรพบลดตัวปฏิบัติงานให้สม สำเร็จประโยชน์ส่วนวรวมคือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนาตรายัยและ สิ่งศักสิทธิจึงอุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้มีแต่ความ ความเจริญตลอดไป